วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะคะ อาทิตย์ที่ 8 ท่านผู้ชม ติกินข้าวเหนียวมันสักๆ ติว่าติล้างแล้วนะ ก็ว่าล้างแล้ว เนี่ยสระผมเมื่อเช้าสระผมมา เอาทรงนี้แล้วกันนะ ทรงแบบนี้แล้วกัน แสกข้าง ผมสั้น พอยาวไม่อยากจะสั้น กลัวผมร่วงไม่อะไรหรอก ไอ้ร่วงไม่เท่าไหร่เนี่ย คือเป็นคนไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยค่ะ แต่กลัวหัวล้าน อันนี้ก็ล้านละ อันนี้เราดึงลงแต่เมื่อวานนะ แต่ไม่เป็นไร ดูดแอร์กัน ขอดูดแอร์แป๊บ ปากมันอยู่เลย เพราะอะไร กินไก่มาบนรถ รู้สึกว่าไปสองไม้นะ ตีล่อไปสองไม้ ช่วงกินช่วงไหน กินช่วงรถติด จำ ไอ้นี่มันไอร้อนขึ้น เดี๋ยวติจำได้ว่าติมีหลอดนี่เนี่ย เห็นไหมคะ ชุดอะไรอ่ะ ชุดใส่วันหยุดอะไร